นี่ค่ะ มีออเดอร์ชีสเค้กแล้วก็กาแฟมาอีกห้าแก้วนะคะ อร่อยมากใช่ไหมล่ะ วันนี้ตอนบ่ายนะคะ เปิ้ลไม่มีงานอะไรเร่งด่วน เปิ้ลก็เลยจะมาทำเป็นเค้กไอศครีมหรือไอศครีมเค้กนะคะ โดยที่ฐานเนี่ยเปิ้ลจะใช้เป็นโอริโอค่ะ เดี๋ยวมาแยกไส้โอริโอกับคุกกี้ออกจากกันนะคะ เอาเนยละลายนะคะ จะใช้สักสี่สิบกรัมค่ะ ทำเนยละลายกัน มันแยกไส้โอริโอกับตัวโอริโอกับคุกกี้ออกจากกันนะคะ เปิ้ลใช้อยู่แปดชิ้นค่ะ พิมพ์จะเป็นแบบนี้นะคะ ดันขึ้นได้แบบนี้นี่ กินเค้กไอศครีม กินนะคะ นี่เลยเนยละลายนะคะทุกคน ใส่ผสมลงไปได้เลย นี่ได้ฐานมาแล้ว เดี๋ยวเราไปแช่เย็นฐานไว้ก่อนนะคะ แล้วก็มาตีเนื้อไอศครีมกัน วางไว้เลยแป๊บหนึ่งนะคะ แช่เย็นฐานไว้ก่อน นี่นะคะ ตัววิปปิ้งครีม มันจะใช้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ และนี่เป็นนมข้นค่ะ อยู่ที่ห้าสิบมิลลิลิตรค่ะ นี่ค่ะ เซตตัวแล้วนะคะ ไอศครีมที่เราปั่นตะกี้นะคะ เราก็จะเทลงด้านบนเลยค่ะ ทั่วๆเลยนะคะ อุ๊ย น่ากิน น่ากิน หอมมาก เดี๋ยวเราจะเอาไปเซตในตู้เย็นก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเปิ้ลจะเอามาแต่งหน้าค่ะ รอเซตตัวแป๊บหนึ่งนะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ที่เอาไปเซตตัวก่อนแต่งหน้านะคะ เขาก็จะไม่เหลวเกินไป นี่เปิ้ลจะแต่งด้วย ไมโลบอล <laughs> แบบนี้ค่ะ อืม อร่อย ก็หาอะไรมาแต่งหน้าเขานิดหน่อยนะคะ แล้วก็แรปแช่ตู้เย็นข้ามคืนเลยก็ได้ค่ะ ตื่นเช้ามาแล้วค่ะ แพ็คของกันเหมือนเดิม ที่ร้านเปิ้ลนอกจากถั่วแล้วนะคะ เปิ้ลยังมีนี่ด้วยค่ะ เป็นของอบแห้งแบบว่าสตรอเบอรี่อบแห้ง มะม่วงอบแห้ง หรือจะเป็นท้อแช่น้ำผึ้งแบบนี้ก็มีนะคะทุกคน มาแพ็คของกันค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ เช้าวันนี้นะคะ เปิ้ลก็เอารถมาเช็คระยะที่ศูนย์ค่ะทุกคน ตอนนี้ก็กำลังนั่งรอช่างนะคะ เดี๋ยวเอารถทิ้งไว้ที่ศูนย์ก่อนแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเข้าบ้านกันแล้วค่อยกลับมาเอารถค่ะ ทุกคนคิดดูเปิ้ลลืมอะไรไว้ในรถ เปิ้ลลืมตะกร้าผลไม้ของเปิ้ลค่ะ นี่เดี๋ยวต้องขนกลับบ้านด้วย ลืมไว้ในรถเฉยเลย กะว่าเดี๋ยวจะเอาไปจัดใส่ถังเพื่อที่จะเอาไปขายวันอาทิตย์นะคะ น่ากินมากๆเลยทุกคนนี่ อันนี้เป็นบ๊วยสามรสเป็นเนื้อบ๊วย ก็มีบ๊วยรวมด้วย อะไรนะ
เกิดมีคนมาถามซื้อ <laughs> มันเหมือนเดินขายไหม
อ๋อ ขายค่ะ <laughs> กลับมาถึงบ้านก็กลับมากินข้าวเลย กับข้าววันนี้นะคะ เป็นกะเพราหมูสับไข่ดาว อันนี้เปิ้ลก็สั่งของแม่น้อยค่ะ เป็นเพื่อนบ้านขายอาหารตามสั่งในหมู่บ้าน นี่ค่ะ หน้าตาเค้กไอศครีมที่เราทำกันเมื่อวานนะคะ นี่เลย เปิ้ลแช่เย็นข้ามคืนไว้แล้วนะคะ วันนี้เราก็จะได้กินกันแล้ว
โอ้
ออกมาแล้วค่ะ
โอ้ โหใจเย็นๆใจเย็น
ว้า ว นี่เลยค่ะทุกคน น่ากินไหมคะ โอ้ย น่ากินอ่ะ นี่ทุกคนเป็นแบบนี้เลย อืม
ๆอืม
หอมอร่อยหวานมันไหมคะ
อืม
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 เราสามารถที่จะแต่งหน้าด้วยอะไรก็ได้ด้วยนะ แล้วก็ตัวของไอศครีมอ่ะ เราสามารถปรุงรสได้
อืม
จะเป็นสตรอเบอรี่วานิลาหรืออะไรเพิ่มเติมได้หมดเลย ฐานเป็นโอริโอ โอริโอไม่ได้ทิ้งเลยใช้ทุกส่วนผสมกัน ไอติมเค้กนี่แพงมาก
เหมือนอยู่นะเนี่ย
เหมือน Dairy Queen เลยใช่ไหมคะ
<laughs>
ทำครั้งหนึ่งเราก็เก็บไว้ได้กินแบบนานเลยนะคะ นี่ที่เหลือเราก็เซฟไว้ แบบนี้ อยากกินชาบูอยากกินหมูกระทะ สองค่ะ เดี๋ยวกินแบบสไลด์ดีกว่าเพราะว่าจะได้นุ่มๆมากกว่า และสุดท้ายเป็นน้ำจิ้ม หวาน เออที่ชูหน่อย เห็ดหูหนูขาว อุ้ยน่ากินสั่งอันนี้มาอีกดีกว่า เรียกพลัง อืมอร่อย
อืม เหมือนลูกชิ้นทอด
สุกไหม
<laughs> สุกแล้ว ลอยแล้วก็คือสุกแล้ว
ร้านนี้เขามีกล้วยทอดด้วย ว้าวกล้วยทอดใหม่ๆเลย
อร่อยเหรอใช่ไหม
อร่อยมาก ข้างในเขาเป็นแบบกล้วยสุกอะแล้วเอามาทอดอะโอ้โหนุ่มอร่อยมาก
เพิ่งเคยเจอร้านชาบูที่มีกล้วยทอด <laughs>
ที่มีกล้วยทอด